มาแล้วนะอาจารย์โอ หลับตา หลับตานะ หลับตา ขาเขย่าไว้ ขาเขย่า หลับตา มองพลังงานจากซ้ายไปขวา หมุนวนนะ เป็นเกลียวสปริงเลย เกลียวสปริงหมุนวนจากซ้ายไปขวา จากมือซ้ายไปขวา เท้าซ้าย เท้าขวา จักระหนึ่ง ผ่านแนวแกนกระดูกไขสันหลัง พุ่งออกตาสาม หยุดลมหายใจ นานที่สุด เอามือกดไปตามผิวกาย พูดว่าข้าคือรหัสทองคำ เงินจากมิติบ้านเกิดของข้า จงกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้ กดไป แล้วลากไปตามร่างกายผิวกาย จินตนาการ ว่าไปอยู่บ้าน หลังนั้น ไปอยู่บ้านหลังนั้น แล้วก็ลากเส้นอยู่ในบ้านหลังนั้น มองเห็นรอบๆ ใช้ความรู้สึก ดูรอบๆบ้าน มีทุ่งนาข้าว สวยงามขึ้นเต็มไปหมด กดไป ลากเส้นอยู่ในบ้านหลังนั้นนะ กดลงไปตามผิวแรงๆเลย ข้าคือ ข้าคือผู้ถือหลักทองคำ ข้าคือผู้ถือหลักทองคำ กดลงไป เงินจากมิติบ้านเกิดจงไหลกลับมาหาข้า กดลงไป กดลงไป แรงๆเลย หยุดลมหายใจนะ หยุดลมหายใจ กั้นลมหายใจไว้ กั้นลมหายใจไว้ เกร็งท้อง เกร็งท้อง หยุดลมหายใจไว้ หยุดลมหายใจ ลากไป ลากไป ข้าคือ ผู้ถือหลักทองคำ เงินจากมิติบ้านเกิดจงกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้ บริกรรมไปเรื่อยๆ บริกรรม บริกรรมไปเรื่อยๆ ให้ได้ยินเสียงที่เราสวด หูทั้งสองข้างให้ได้ยินเสียงที่เราสวด แต่เสียงนั้นไม่ใช่ภาษาที่เราพูด ตอนนี้ไม่ใช่ภาษาที่เราพูดตอนนี้ ได้ยินเสียงนั้นกึกก้องมาที่หูทั้งสองข้าง เป็นเสียงของเราจากมิติคู่ขนาน มิติอีกมิติหนึ่ง กดไป กดไป ได้ยินชัดเจน เป็นเสียงผู้ชาย เป็นเสียงผู้ชายนะ กดลงไป หยุดลมหายใจ กั้นลมหายใจไว้ กั้นลมหายใจ เวลาพ่นลมหายใจให้พ่นออกมาทางปากนะคะ หายใจ หายใจออกค่ะ กดไป กดไป เอา เอามือ มือ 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 มือนะ มือนะ จับไปที่เหรียญตัวเอง เอาเหรียญมาเหรียญหนึ่ง เอาเหรียญมา เหรียญหนึ่งจับไปที่มือข้างขวา ข้างซ้าย เหรียญมาเหรียญหนึ่ง เอาเหรียญนั้นที่จับมาไปที่หัวใจ ไปที่หัวใจนะ กดไปตามผิวกาย ขีดเขียนไปตามร่างกาย กดลงไป ขาเขย่าไว้ ขาเขย่า หลับตานะ หลับตา หลับตา การเชื่อมกับข้างในต้องหลับตานะคะ หลับตา กดไปตามร่างกาย กั้นลมหายใจให้นานที่สุด กดลงไป แล้วพูดว่า ข้าคือผู้ถือหลาดทองคำ เงินจากมิติบ้านเกิดจงกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้ จากนั้นให้ข้างในพูด พูดในใจดังๆ ให้กึกก้องสั่นสะเทือนออกมาที่หัวใจเลย หัวใจให้ระเบิดออกมาให้แตกระเบิดไปเลย ให้เขาพูดว่า กูคือผู้ถือหลาดทองคำ เงินจากมิติบ้านเกิดของกูกลับมาหากูเดี๋ยวนี้ ให้ข้างในพูดนะคะ กดไป กดไป เงินที่เราถือในเหรียญน่ะ เหรียญนั้นน่ะ ให้มองเห็นเป็นสีทองกระจายออกไปทั่วฝ่ามือ จากนั้นให้จับเหรียญ จับเหรียญนะ นิ้วโป้งนิ้วชี้จับเหรียญ โป้งชี้กลางจับเหรียญ หลับตา เหรียญที่จับมาวนไปตามร่างกาย ผิวกาย ทั่วร่างกาย วนไป ข้าคือผู้ถือทองรหัสทองคำจากมิติบ้านเกิดจงรับพระมหาข้าเดี๋ยวนี้ เกร็งท้อง เกร็งท้อง กดลงไป กดลงไป ภาษาจะเปลี่ยนก็ช่างเขานะคะ ปล่อยไป ให้ปลดปล่อยเขาออกมา ภาษาจะเปลี่ยนก็ปล่อยไปนะ เร็วๆๆๆๆๆๆๆ ปลดปล่อยออกมาเลย ปลดปล่อยมา ปลดปล่อยข้างในออกมากระเทาะ กระเทาะออกมา กระเทาะออกมานะคะ หยุดลมหายใจเร็วๆๆๆบริกรรม บริกรรม เร็วๆๆๆๆๆๆ ภาษาเปลี่ยนก็ปล่อยไป ภาษาเปลี่ยนปล่อยไป ปลดปล่อยเข้ามา ปลดปล่อยออกมา ปลดปล่อยตัวตนที่แท้จริงออกมา ปลดปล่อยตัวตนมหาเศรษฐีออกมา ปลดปล่อยตัวตนมหาเศรษฐีออกมา ปลดปล่อย ปลด ปลด ปลดปล่อยเข้ามา ปลดปล่อยเข้ามา กดลงไป กดลงไป ตามผิวกายอะ ขีดเขียน เขียน นิ้วโป้ง นิ้วชี้ เขียนไปตามร่างกาย กดลงไปนะ เจ็บก็ช่างเขา ปลดปล่อย เคลื่อนไหวตามวาระจิตของตัวเองเลย มืออะ ให้เคลื่อนไหวไปเลย เคลื่อนไหว เคลื่อนไหว ภาษาเปลี่ยนปล่อยไปเลยนะ ภาษาเปลี่ยนไปปล่อยเข้าไปเลยนะ หยุดลมหายใจเกร็งท้อง กายสั่นไหวปล่อยไป กายเคลื่อนไหวปล่อยไป เรามีเพียง เป็นเพียงผู้ดูนะคะ กดไป กดไป มือเคลื่อนไหว เร็วและแรงก็ปล่อยไปเลย จะช้าเร็วแรง ปล่อยไป ภาษาเร็วแรงช้าปล่อยไป เอาช้าลง ค่อยๆช้าลง ช้าลง ช้าลง ช้าลงนะ โยกกายช้าลง มือที่เขียนตัวเองอะ ร่างกายอะช้าลง กดลงไปเหมือนกดลงไปแต่ช้าลง ช้าลง ให้ข้างในบริกรรมนะคะ ให้ข้างในพูด ช้าลง มือวนไปทั่วกาย ทั่วผิวกาย ช้าลง ช้าลง เบาลง เบาลง มือที่หยุดน่ะ ตรงที่หยุดให้เห็นเส้นเข้าไปที่ผิวกาย เห็นเส้นทะลุทะลวงเข้าไปที่ผิวกาย ช้าลง ช้าลง แล้วก็แรงขึ้นอีก ไม่หยุดนะคะ ไม่หยุด แรงขึ้นอีก ขีดเขียนไปอีก ข้าคือผู้ถือลาภทองคำเงินจากมิติบ้านเกิดจงกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้ กดไป เร็วขึ้นอีก เร็วขึ้นอีก เขาจะกรีดก็ปล่อยเขานะ แรงขึ้นอีก แรงขึ้นอีก กดลงไป กดลงไป เร็ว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  เร็วเร็วเร็ว บริกรรมเสียงสวดมนต์ปล่อยไป ปล่อยภาษาออกมาเลยนะ ภาษาออกมาเลย จากนั้นเอามือทั้งสองอะมาประกบกัน ประกบกันนะ มือทั้งสองซ้ายขวา ให้เหรียญน่ะอยู่ตรงกลางฝ่ามือ มือประกบกัน แล้วทำท่าเหมือน เอ่อ เสี่ยงเซียมซีนะคะ ประกบกัน ขาเขย่าไว้ ขาเขย่าไว้ ประกบกันไว้ มองเห็นเหรียญน่ะ สีทอง เรืองรองออกมานะคะ กบไว้ ข้าคือผู้ถือหลักทองคำเงินจากมิติบ้านเกิดจงกลับมาหาข้าเดี๋ยวนี้ ข้าคือผู้ถือ กายสั่นไหว กายสั่นไหว เร็ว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  กายสั่นไหว ปล่อยไป โยก ยกช้าๆ ตอนนี้หมุนวนช้าๆ หมุนวนกายอะ วนช้าๆ ช้าๆนะ เสียงบริกรรมข้างใน กูคือผู้ถือหลักทองคำ เงินจากมิติบ้านเกิด กลับมาหากูเดี๋ยวนี้ บริกรรมคำนี้นะคะ มานั่งสมาธินิ่งไป บริกรรมคำนี้ไปเรื่อยๆ บริกรรมคำนี้ไปเรื่อยๆ นั่งสมาธินิ่งไป จนเขาสมดุลนะ เห็นกายตัวเองแผ่รัศมีแสงออกไปรอบกาย แสงเรืองรองนะ เห็นแสงเรืองรองออกจากผิวกาย แผ่รัศมีความสงบสุขออกไป ขอให้ทุกผู้ทุกนามจงมีความสุข ขอให้ทุกผู้ทุกนามจงมีความสุขแผ่ออกไป ใครก็ตาม ทุกผู้ทุกนามขอให้มีความสุข ใครก็ตาม กระทบแสงนี้ ไม่ว่าจะใกล้หรือไกล ขอให้ทุกผู้ทุกนามจงมีความสุข แผ่รัศมีแสงไป เห็นแสงที่เราแผ่ออกไปเรืองรอง กระจายออกไปไกลมากนะ จากเข้มแล้วก็จางลงจางลง แต่แสงนี้ไกล แผ่ได้กว้างไกลมาก อาจจะเห็นกายตัวเองพองโตขึ้น เป็นเพียงผู้ดู ทำสมาธิอยู่กับตัวเองไปเลยนะคะ